เก็บแมงลักนะคะ แปลงผักข้างบ้าน ปลูกผักปลอดสารไว้กินเองนะคะ ปลูกเองกินเอง ไม่ได้ปลูกขายนะคะ ปลูกพอได้เก็บกิน แมงลัก หรือว่าผักอีตูบ้านเรานะคะ บ้านเราเรียกผักอีตู ปลูก 4-5 ต้นก็กินไม่ไหวนะคะ มะละกอกำลังเป็นดอก ผักชีฝรั่งเราก็ปลูกไว้นะคะ บ้านสวนนะ ไก่บ้าน ยายกับหลานอยู่โน่น ปลูกผักอยู่โน่น ตักน้ำที่คลองมารดผักนะคะ ยายกับหลาน บรรยากาศบ้านสวน ใส่ต้มปลาหอมๆนะคะ ดู ผักชีฝรั่งเราก็สวยๆ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ พอแล้วนะคะ ใส่ครั้งเดียว ถั่วพูเรากำลังเป็นดอก ดอกถั่วพูนะคะ กำลังเป็นดอก มะละกอ ต้นนี้กำลังเป็นลูกเล็กนะคะ ดอกไม้ อันนี้ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว หมดอายุขัยละ มะละกอ กล้วยน้ำว้า ชมสวน ดอกแคก็กำลังเป็นดอกนะคะ ดอกแคขาว ปลูกไอ้ปีนี้
แม่
ปีนี้ ยายกับหลาน
ลงนี่กูได้
ยายกับหลาน มาแล้วก็บ่นให้กันละ กล้วยน้ำว้า มะละกอหน้าบ้าน กล้วยตานี กล้วยตานีสุกแล้วนะคะ ไม่ได้เอาไปตำ